สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N Kingdom นะคะ ห่างหายกันไปนานกับคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยแนทก็จะอัพเกมเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม แล้วก็นานๆที่นะก็จะออกมา อัพอะไรที่มันเกี่ยวกับเอ่อแบบไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยไลฟ์สไตล์แบบเลี้ยงสัตว์นู่นนี่นั่นนะคะทุกคนสำหรับวิดีโออันนี้นะคะ แนทก็จะมาแชร์ประสบการณ์ คือที่จะบอกแชร์ประสบการณ์เนี่ยเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปแชร์ความรู้ให้กับใครเขาได้ในเรื่องนี้นะคะ แนทก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน เป็นมือใหม่มาประมาณ สามสี่ ปีและคือตั้งตู้ใหม่แล้วก็ทิ้งบ้างโละบ้างเกิดเหตุให้จะต้อง โละตู้นั้นไปนะคะ และคอนเซปต์ของตู้นี้นั้นก็คือเป็นคอนเซปต์พระนั่นเองนะคะ ก็คือการใช้พระพุทธรูปหล่อเรซินมาตกแต่งตู้เอง โดยแนทได้ทำการซื้อ โมเดลอันนี้มันนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ตั้งตู้ใหม่สักที ในที่สุดเราก็ได้มีโอกาสนำพระมาใช้นะคะทุกคน หวังว่าชาวพุทธจะไม่ซีเรียสกันนะคะทุกคน พระเรซินอันนี้ก็ได้ผ่านการบูชามาแล้วโดยแม่ของแนทนั่นเอง ซึ่งแนทได้ฝากห้องไว้ให้แม่ดูแลประมาณสิบกว่าวัน เพราะว่าแนทจะต้องไป ทำงานที่อื่น นะคะ กลับมาอีกทีคือแม่เอาพวงมาลัยมาบูชาให้เสร็จสรรพ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับการ ตั้งตู้ พระในป่า พระในป่า เอิ่ม คิดชื่อไม่ออก เอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกัน สำหรับสเต็ปแรกนะคะเนี่ยก็จะเอาของที่จะใช้ในตู้เนี่ยมาวางกองกองกันไว้ก่อน ดูว่าเราจะใช้อะไรบ้าง สำหรับพระที่เห็นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้มันแตกนะคะ คือมีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนี่ยก็เลยทำมันตกลงพื้นแล้วมันก็แตกอย่างที่เห็น จากนั้นก็จะเอาของต่างๆมา จัดวางไว้เป็น layout นะคะ ดูว่าเราจะวางอะไรไว้ตรงไหนบ้าง จะบอกว่าตอนแรกจัดไว้แบบนี้ พอเอาเข้าจริงๆก็คือจัดใหม่หมดเลยค่ะ พอเราทำการจัด layout อะไรเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยก็นำหิน ภูเขาไฟเนี่ยใส่ ถุงตะข่ายแล้วก็มาวางรองไว้นะคะ คือจะบอกว่าจากขั้นตอนเนี้ยแนทคิดว่าแนท ไม่น่าทำแบบนี้เลยแนทควรที่จะไปแบบว่า ใช้หินภูเขาไฟที่มันเล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็ใช้ถุงที่มันเล็กกว่านี้ หรือแบบเป็นถุงที่เขาเอาไว้สำหรับใส่เพื่อรองพื้นตู้โดยเฉพาะจริงๆ เพราะว่าอันนี้คือมันหนามาก กลายเป็นว่ามันจะมีปัญหาตอนท้ายตอนแนทลงดิน แล้วก็ลงต้นไม้นั่นเองนะคะ ทีนี้พอลงดินไปได้หนึ่งถุงแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่า เอ๊ะ เราลืมรองพวกแบคทีเรียรองพื้นตู้กับปุ๋ยรองพื้นตู้ ก็เลยเอามาใส่แล้วก็เกลี่ยๆใหม่นะคะ จากนั้นก็ทำการใส่ดินลงไป จากนั้นก็เริ่มจัดวางสิ่งของตามที่เราจัดวางไว้ตั้งแต่แรกนะคะ จากนั้นก็นำกิ่งไม้ มาทำการจัด layout นะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าพระเนี่ยนั่งอยู่ท่ามกลาง ต้นไม้นะคะทุกคน ไอเดียที่คิดไว้ตอนแรกนี่คือก็จะอารมณ์เหมือนกับว่าคือพระเนี่ยพังใช่ไหมแล้วก็มีกิ่งไม้มีรากไม้เนี่ยเจริญเติบโตแทรก อยู่ตามตัวพระ จากนั้นก็เริ่มทำการจัดวางฐานพระใหม่นะคะ เพื่อให้ได้ตามที่จินตนาการไว้ แล้วก็ได้นำชิ้นส่วนพระที่แตกออกนะคะ มาวางไว้ตามพื้นเพื่อให้มันดู ว่าเป็นแบบพระที่มันแตกกระจาย พอวางกิ่งไม้แล้วก็พระอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำ กาว ติดไม้น้ำติดหินอะไรพวกนี้นะคะ มาทำการยึดพวกกิ่งไม้กับพระที่เราต้องการเอาไว้ หลังจากที่เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดกาวนะคะ แนทก็จะทิ้งให้กาวทุกอย่างมันแห้งเนี่ย ทุกอย่างมันเซ็ตตัวเนี่ย หนึ่งวันนะคะทุกคน ความจริงมันอาจจะไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นก็ได้ แต่คือวันนั้นแนทเหนื่อยแล้วค่ะ ก็เลยยกยอดการลงต้นไม้เป็นวันต่อไป โดยก่อนที่จะทำการลงต้นไม้ก็จะทำการฉีดน้ำให้มันชุ่มนะคะ ชุ่มโชกไปเลยหลังจากที่ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้า ลืมปุ๋ยฝังดิน โอเคขอฝังก่อน นอกจากมีปุ๋ยฝังดินแล้วก็ยังคงมีปุ๋ยโรยหน้าดินอีกนะคะทุกคน เป็นเซตตั้งตู้นั่นเองสำหรับต้นไม้ที่แนะนำมาปลูกนะคะ ก็จะมีไมยราบของ เอ ดี เอ เฟิร์นรากดำ แล้วก็เฟิร์นอีกตัวหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีต้นพูเซป อนูเบียส ไมโครไบมอน เรนิเก้มินิ แล้วก็มีดาวน้อยที่ทางร้านเขาทำวาบิมานะคะทุกคนจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มขั้นตอนการลงไม้น้ำค่ะ อันนี้เพิ่มเติมเป็นอนูเบียสนานะนะคะ เป็นอนูเบียสที่เล็กที่สุด เอามาจากตู้ข้างๆ จากนั้นเนี่ยก็ทำการแปะลิเซียไว้ที่คอของพระนะคะ เขาว่ากันว่าลิเซียเนี่ยเป็นพืชลอยน้ำ แต่ว่าเรามักจะนำลิเซียมาแปะไว้กับส่วนต่างๆ ตามที่เราต้องการเพื่อความสวยงาม จากนั้นเนี่ยก็นำมอสมาแปะไว้ตรง กิ่งไม้นะคะ ที่แนทคาดว่ามันน่าจะแบบปิ่มๆน้ำพอดี จากนั้นก็ย้ายตู้มาในตำแหน่งที่ ต้องการนะคะ แล้วก็จะเริ่มทำการเติมน้ำลงตู้ค่ะ โดยก่อนที่เราจะเติมน้ำลงตู้เนี่ย แนทก็เอาฟองน้ำนะคะ มาลองไว้ เพื่อไม่ให้แรงน้ำเนี่ยมันไปกระทบกับผิวหน้าดินกับต้นไม้ที่เราลงเอาไว้นะคะทุกคน เมื่อทำการเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำการติดตั้งไฟนะคะ ตอนนี้คือตู้ก็จะดูขลังขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการ set up คาร์บอนนะคะ โดยขั้นตอนที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นการพยายามต่อสายยางคาร์บอนเข้ากับหัว drip ซึ่งค่ะขั้นตอนนี้ค่อนข้างหวาดเสียวเลยทีเดียวเชียว เพราะว่า มันใส่ยากและแนทกลัวว่าหัว drip เนี่ยขา drip มันเนี่ยมันจะหักคามือนะคะทุกคน โดยสำหรับคาร์บอนที่แนทใช้เนี่ยก็จะเป็นถังคาร์บอนแบบผสมสาร เอ บี เอานะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวก ถ้าเราใช้ถังคาร์บอนที่เราต้องไปเติมเนี่ย ต้องไปเติมที่ร้านค้าน่ะ แนทไม่สะดวกที่จะแบกถังไปนะคะ เพราะว่า จตุจักรเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลจากที่อยู่ของแนทมาก ก็เลยสะดวกซื้อสาร เอ บี มา ใส่เติมเอาที่บ้านละกัน ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะหมดเร็วกว่า เพราะว่าที่แนทใช้มานี่มันอยู่ได้ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะคะทุกคน แล้วมันก็หมด แต่ว่าก็ซื้อได้ในราคาไม่แพง เอาเป็นว่าวิดีโออันนี้เนี่ยขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตความบ้งของตู้นี้ภายใน อี พี หน้านะคะ แล้วก็แนทก็จะพยายามจะบอกว่า เออแนทได้ทำการผิดพลาดตรงไหน และแนททำการแก้ไขยังไง อย่าลืมรับชมกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับ next episode พบกับ ตะไคร่ที่งอกงาม ยิ่งกว่าไม้น้ำ แนทจะจัดการปัญหานี้ยังไง อย่าลืมรับชมกันด้วยนะ